สวัสดีเพื่อนๆผู้รักรถไฟและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมจ่าบอลคนรักรถไฟนะครับวันนี้เราอยู่กันที่จุดตัดทางรถไฟถนนเพชรอุทัยนะตามคำขอของ เอฟ ซี นะครับที่อยากให้ผมถ่ายที่จุดตัดทางรถไฟแห่งนี้ สำหรับจุดตัดทางรถไฟถนนเพชรอุทัยเนี่ยถ้าใครนั่งรถไฟมาจากฝั่งกรุงเทพนะครับก็อาจจะอยู่ถัดมาจากที่อยู่รถอโศกทางฝั่งทิศเหนือนะ ถ้าเรามองไปทางด้านซ้ายเนี่ยเป็นฝั่งที่มาจากกรุงเทพนะก็จะเป็นที่อยู่รถอโศกนะครับแล้วก็ เอ็ม อาร์ ที เพชรบุรีรวมถึง Airport Rail Link สถานีมักกะสัน นี่นะครับก็อยู่ในเส้นทางรถไฟสายตะวันออกในแขวงบางกะปิเขตห้วยขวางกรุงเทพ ฝั่งขวานะครับก็มุ่งหน้าไปตะวันออกไปหัวหมากนะครับลาดกระบังฉะเชิงเทรานะครับผม สำหรับถนนเพชรอุทัยเนี่ยก็จะเป็นถนนเล็กๆนะครับที่เชื่อมระหว่างถนนเพชรบุรีกับถนนพระรามเก้า ถ้าเรามองไปทางด้านหลังของเรานะครับ ก็ ด้านหลังนี้จะเป็นถนนเพชรบุรี บรรยากาศโดยรอบนะครับก็จะมีร้านกาแฟเนี่ยอยู่หลายร้านนะ ส่วนทางด้านหน้าฝั่งนู้นนะครับก็จะไปเชื่อมออกถนนพระรามเก้านะ ส่วนด้านบนนี้ก็เป็นเส้นทางนะครับรถไฟฟ้า Airport Rail Link ที่ไปสนามบินสุวรรณภูมิ ในคลิปนี้เราก็ถ่ายกันในช่วงบ่ายนะครับตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไปเดี๋ยวเราก็จะมาดูรถไฟนะครับว่าเราจะได้เจอขบวนไหนบ้างนะ สำหรับจุดตัดแห่งนี้นะครับก็จะมีซุ้มเครื่องกั้นทางรถไฟเนี่ยชื่อซุ้มพระรามเก้านะ อันนี้ก็เป็นฝั่งที่อยู่รถอโศกนะครับผมชมบรรยากาศกันก่อน สำหรับทางฝั่งตรงข้ามเรานะครับก็จะมีคิววินมอเตอร์ไซค์อยู่ นี่นะครับด้านหน้าก็เป็นถนนเพชรบุรีแล้วก็อันนี้ก็เป็นถนนเพชรอุทัยนะ สำหรับรอบนี้นะครับเราก็จะมาชมรถชานเมืองที่สามหกแปด ชุมทางฉะเชิงเทรากรุงเทพนะครับผม ขบวนสามหกแปดนะครับก็จะผ่านจุดตัดทางรถไฟถนนเพชรอุทัย แล้วก็จะวิ่งมาจากทางด้านฝั่งขวานะครับผมฝั่งสถานีคลองตัน เสียงวีดนะครับรู้เลยรถจากอันสตอม สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์ สำหรับขบวนสามหกแปดนะครับก็เข้าจอดแต่ที่อยู่รถอโศกนะครับผม แล้วก็สถานีมักกะสันนะครับพญาไทแล้วก็หัวลำโพง ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามโมงห้านาทีนะครับผม มาชมขบวนรถชานเมืองที่สามเก้าศูนย์ชุมทางฉะเชิงเทรากรุงเทพ ผ่านจุดตัดทางรถไฟนะครับถนนเพชรอุทัย ตอนนี้ผมก็มายืนทางด้านฝั่งที่มาจากถนนพระรามเก้านะครับผมใต้แอร์พอร์ตเรลลิงก์ ก็ได้ยินเสียงหวีดแล้วนะครับรถดีเซลราง ขบวนรถนะครับก็มุ่งหน้านะครับแล้วก็อาจจะจอดที่อยู่รถอโศก ก็มาชมขบวนรถในรอบเย็นนะครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลา เกือบเกือบสี่โมงนะครับประมาณบ่ายสามโมงห้าสิบ ขบวนที่จะผ่านนะครับก็เป็นขบวนรถธรรมดานะครับที่สองเจ็ดเจ็ด กรุงเทพกบินทร์บุรี ตอนนี้ขบวนสองเจ็ดเจ็ดนะครับก็ได้ออกจากที่อยู่รถอโศกนะครับเมื่อกี้เราก็ได้ยินเสียงหวีด มาแล้วนะครับขบวนสองเจ็ดเจ็ดรถจากอันสตอมแคท สี่หนึ่งสามสาม โอ้โห แหนต้องบอกว่าเสียงโอ้สนั่นสุดๆ เครื่องแคทนี่ก็ไม่ธรรมดานะ <laughs> แต่ก็มุ่งหน้านะครับไปทางสถานีคลองตันนะครับผม แล้วก็มาพบกันเวลา สี่โมงสี่สิบห้านาทีนะครับ รอบนี้ก็จะเป็นขบวนรถขาเข้ากรุงเทพ ขบวนรถธรรมดาที่สองแปดสองมาจากกบินทร์บุรีนะครับไปทางกรุงเทพหัวลำโพง สำหรับขบวนสองแปดสองนะครับวันธรรมดาเนี่ยแล้วก็จะเป็นรถจักรนะครับลากตู้บชส ส่วนเสาร์อาทิตย์นะครับก็จะเป็นรถดีเซลราง ด้านบนมี Airport Link มาพอดีนะ ได้ยินเสียงหวีดนะครับ ตอนนี้เราพบกันเวลาห้าโมงเย็นนะครับผมก็เป็นขบวนขาออกรถชานเมืองที่สามเจ็ดเก้า กรุงเทพชุมทางฉะเชิงเทรา สังเกตนะครับท้องฟ้าทางฝั่งกรุงเทพเนี่ยมืดมาเลยนะตอนห้าโมงเย็นนะครับผม ขออย่างเดียวนะมืดได้แต่อย่าตกนะ <laughs> เดี๋ยวคนถ่ายเปียก <laughs> สำหรับขบวนสามเจ็ดเก้านะครับก็น่าจะไปเจอกับขบวนสองแปดสองที่เพิ่งผ่านไปเมื่อสักครู่ที่สถานีมักกะสัน โอเคนะครับตอนนี้ไม้กั้นนะครับก็ลงครบทั้งสี่ด้าน มุมนี้ก็สวยนะผมว่า นะครับก็เปลี่ยนไปหลายๆมุมนะ ได้ยินเสียงเร่งแล้วนะครับ มาดูว่าเป็นรถจักรอะไรนะครับขบวนสามเจ็ดเก้า เดาว่าน่าจะเป็นอันสตอมใช่ไหม สนั่นมาแบบนี้ใช่เลย อ่าสี่สองสองสาม แล้วก็ผ่านจุดตัดทางรถไฟนะครับถนนเพชรอุทัยไป หลังจากขบวนสามเจ็ดเก้านะครับก็จะเป็นรถฉะเชิงเทราอีกหนึ่งขบวนนะก็คือขบวนรถชานเมืองที่สามเก้าหนึ่ง กรุงเทพชุมทางฉะเชิงเทรา แล้วก็จะผ่านจุดตัดทางรถไฟนะครับถนนเพชรอุทัย ตอนนี้ผมก็ลุ้นนะครับว่าระหว่างรถไฟกับฝนเนี่ยอะไรจะมาก่อนกัน <laughs> มืดมาเลยนะครับผม <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะเชื่อว่าฟ้าฝนก็คงจะเป็นใจนะ <laughs> เสียงมาแล้วนะครับ นะก็หึ่มมาเลยนะขบวนสามเก้าหนึ่ง น่าจะเป็นอันสตอมเครื่องเดิม อ่าสี่หนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับผม อ่ารู้สึกว่าวันนี้สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับจะติดใจฉะเชิงเทรานะ อ่าเพิ่งกลับมาขบวนสามหกแปด นะไปสามเก้าหนึ่งอีกแล้ว <laughs> ห้าโมงห้าสิบห้านาทีนะครับเรามาชมรถขาเข้ากรุงเทพ ขบวนธรรมดาที่สองแปดสี่ จุกเสม็ดกรุงเทพนะครับผม ในระหว่างนี้เนี่ยไม้กั้นก็กำลังลงทีละด้านทีละด้าน อ่านี่นะครับ ก็น่ารักดีนะครับไม่มีมอเตอร์ไซค์คันไหนฝ่าไม้กั้นเลยทางฝั่งที่ผมยืนอยู่เนี่ย ฝั่งนู้นไม่แน่นะอ้าวรอดมาละหนึ่ง มาละสองนะครับผม ขบวนสองแปดสี่นะครับเปิดหวีดมาแล้วนะได้ยินเสียง พี่มอไซค์อย่าเพิ่งไปนะครับ น่าจะเป็นอันซ่อมอีกเช่นเคย <laughs> อ่าสี่สี่ศูนย์สอง ขบวนสองแปดสี่นะครับก็เข้าจอดนะครับที่อยู่รถอโศก แล้วเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับก็จะมีขบวนสามเจ็ดหนึ่งมาต่อ หลังจากที่ขบวนสองแปดสี่เข้าไปนะครับตอนนี้ก็ได้เวลาของขบวนสามเจ็ดหนึ่ง กรุงเทพปราจีนบุรี ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงสิบนาทีนะครับผม อันนี้นะครับสังเกตไกลๆนะขบวนสามเจ็ดหนึ่งก็จอดอยู่ที่อยู่รถอโศก แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์บางคันนะครับก็พยายามที่จะลอดไม้กั้นนะแหม มันมันมีทุกที่จริงๆนะ <laughs> ขบวนสามเจ็ดหนึ่งมาแล้วนะครับก็ได้รถจากอันสตอมทำขบวน คลิปนี้เราเจอแต่อันสตอม <laughs> นะเป็นเครื่อง แคทนะครับแคทเตอร์ปิล่า ฟังเสียงเครื่องแคทนะฟินสุดยอด สี่หนึ่งห้าหนึ่ง แล้วก็มาชมกันอีกสักหนึ่งขบวนนะครับผมรถขาเข้ากรุงเทพ นะขบวนนี้ก็จะมีวิ่งเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะ ขบวนรถเร็วที่เก้าเก้าแปด จุกเสม็ดกรุงเทพ เป็นสปรินเตอร์นะครับผม ขบวนนี้ไม่ถ่ายไม่ได้เลย <laughs> นะของหายากนะยิ่งวันยิ่งนับว่าจะหายาก ก็เป็นสปรินเตอร์นะครับหนึ่งเดียวของประเทศไทยนะที่วิ่งอยู่ตอนนี้ ขบวนเก้าเก้าเจ็ดและเก้าเก้าแปด ได้ยินเสียงหวีดนะวันนี้ได้สปรินเตอร์ทำขบวน ไฟสองดวงนะครับมาจากทางฝั่งสถานีคลองตัน ค่อยๆมานะสปรินเตอร์ขบวนเก้าเก้าแปด ผ่านจุดตัดทางรถไฟถนนเพชรอุทัย สำหรับขบวนเก้าเก้าแปดนะครับก็ไม่จอดที่รถอโศกก็จะไปจอดสถานีมักกะสันแล้วก็กรุงเทพหัวลำโพงเลย นี่นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่ จุดตัดทางรถไฟถนนเพชรอุทัยแล้วก็อันนี้นะครับผมเป็นซุ้มเครื่องกั้นพระรามเก้า ก็จัดมาให้ตามคำขอของ เอฟ ซี นะ ไม่รู้กี่คนขอมานะผมจัดให้หมดละ <laughs> ก็หวังว่าคงได้รับชมนะครับแล้วก็ถูกใจกับบรรยากาศที่นี่ ก็อยู่ในเส้นทางรถไฟสายตะวันออกสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับผมเนื่องจากตอนนี้ฝนก็เริ่มลงเม็ดแล้วเดี๋ยวจะเปียกซะก่อน ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามนะครับ สวัสดีครับ